กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณธรรมวชิร โกศล เจ้าคณะ สำคัญ ที่ได้ถวาย สถานที่ ให้ได้เป็นที่อบรม นะ อบทำให้มีกลิ่นหอมรมทำให้ติดให้กลิ่นหอมติดไป คำว่าอบรม นะเหมือนอบรมเหมือนรมบาตรนะ อบก็คือน้ำอบนะ น้ำอบน้ำหอมโบราณเขาเรียกน้ำอบ อบจะทำให้มีกลิ่นหอม เมื่อโบราณนี่ไม่มีน้ำหอมเท่าไหร่ นะเปิดโฟมน้ำหอมเนี่ยมันเคยมีใช้ อะไร เอาผ้าใส่หีบแล้วก็เอาดอกไม้หอมๆเอาสบู่ ใส่เข้าไปในนั้นแล้วอบเลย ผ้าก็สูบกลิ่นเหล่านั้นเข้าไป ผ้านั้นหอมเลย นี่อบทำให้มีกลิ่นหอม ส่วนรมมันทำให้ติด เช่นบาตรอย่างเงี้ย บาตรพระสมัยเก่านะต้องรมบาตรให้มีสีดำใช่ไหมครับ แต่ถ้า ฝ่ายการเมืองการบ้านก็ โน่นสิพวกนักทหารนะปืนนี่มีสีดำรมให้มีสีดำบางทีให้มีสีน้ำเงินเขียวซะซ้ำไป รมนี่ทำให้ติด ฉะนั้นจึงเป็นที่มาของอบรมก็คือ นิมนต์ หรือเชิญท่านทั้งหลายมารับความรู้จากท่านผู้มีความรู้ ให้ ความรู้นั้นติดไปแล้วก็เอาไปประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องพอปฏิบัติได้ถูกต้องก็จะ มีความดีและความดีนั่นก็จะเป็นกลิ่นหอม กลิ่นหอมของความดีย่อมกระจายไปทั่วทั้งทิศตามลมและ ทวนลมได้ ฉะนั้นกลิ่นหอมดอกไม้ไปตามลมแต่ว่ากลิ่นแห่งความดีเนี่ยทวนลมก็ได้ ดังนั้นจุดสำคัญ จุดโฟกัสสำคัญที่สุดก็คือการศึกษานี้สำเร็จได้แล้วก็จะ เกิดความดี ความดีนี่สำคัญ ปฏิบัติให้ได้ดี และได้ ผลดี ดีจึงเป็นจุดสำคัญที่แม้แต่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ก็ยังตรัสอยู่บ่อยครั้ง ว่าการศึกษาอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิด ให้ถูกต้อง ให้ถูกต้องแล้วก็จะเป็นความดี เมื่อเกิดเป็นความดีความดีอันนั้นก็จะไม่สูญสลายและจะเป็น มงคลแก่สังคมนั้นๆเพราะฉะนั้นในวันนี้ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ท่านผู้มีศีลทุกท่าน ล้วนแต่ สิ่งสำคัญก็คือ ให้กำลังใจแก่ คณะครูอาจารย์ที่จะ ประพฤติปฏิบัตินั้น ถวายกำลังใจโดยใช้หลัก รัฐศาสตร์ นะครับ ผ่อนยาวผ่อนสั้น จะถวายกำลังใจ เพื่อให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ทันงาน ทันเหตุการณ์ทันคน ได้เป็นคนบริหารได้สำเร็จ ครับก็เห็นว่า ในโอกาสอันสำคัญนี้ เป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั้งทีก็ทำดีให้ได้ ก่อนจะลาจากกันทั้งทีก็ต้องทำดีฝากกันเข้าไว้ โอกาสอันเหมาะสำคัญนี้จึงขอ โอกาสเปิด ตามโครงการอบรมที่ ท่าน ไม่กองธรรมสนามหลวงได้สั่งงานมา จึงขอโอกาสนี้เปิดการอบรม ด้วยอำนาจ ด้วยที่ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกท่านได้มากัน พร้อมเพรียงเช่นนี้ขอโมทนาสาธุการ ด้วยอำนาจบุญกุศลและคุณพระศรีรัตนตรัย อันศักดิ์สิทธิ์ อันสำคัญ ได้ดลบันดาลให้เจ้าคณะพระสังฆาธิการนั้น งอกงามไพบูลย์ในบรพุทธศาสนา อยู่เย็นเป็นสุขทุกทิพาราตรีทุกการทุกท่าน ทุก ท่านเทอญ
สาธุ ที่จบลงไปนั้นพระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรปัญญาภรณ์รองแม่กองธรรมสนามหลวงประจำหนตะวันออก ประธานในพิธีกล่าวสัมโมทนียกถาและกล่าวเปิดโครงการประชุมสัมมนาเจ้าสำนักศาสนศึกษาทั่วประเทศสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จบลงไปเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปเจ้าที่จะได้จัดเตรียมสถานที่เพื่อจะ บรรยายพิเศษหัวข้อเรื่องการสนองงานคณะสงฆ์ด้านการศึกษา โดย นายวรวิทย์ทองไทยนันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้บรรยายครับ ครับนิมนต์นั่งลง ครับ และอีกสักครู่ พระคุณเจ้าทุกรูปจะได้ รับฟัง การบรรยาย จากนายวรวิทย์ทองไทยนันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์ เรื่องการสนองงานคณะสงฆ์ด้านการศึกษา ซึ่งในวันนี้ เจ้าคณะ พระสังฆาธิการ เจ้าสำนักศาสนศึกษาทุกรูปจะได้ รับความรู้ อย่าง เต็มเม็ดเต็มหน่วยวันนี้ถือว่า ผู้ที่จะมาถวายความรู้ ไม่ว่าจะเป็นจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์ และในช่วงบ่ายก็มี การจัดการศึกษานักธรรมให้มีประสิทธิภาพโดยพระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระศรีรัตโนบลรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีเจ้าวัดวารินทราราม เวลา 14:30 น.ท่านก็จะบรรยายอีกเรื่องหนึ่งคือการจัดการศึกษาธรรมศึกษาให้มีประสิทธิภาพ โดยพระเดชคุณ รูปเดียวกันคือพระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระศรีรัตโนบลรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี และวันที่ 17 มกราคม ในช่วง 9 นาฬิกาจะเป็นการบรรยายของพระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิโรดม สำนัก เจ้าคณะภาค 10 เจ้าวัดวัดโมลีโลกยารามกรุงเทพมหานครจะได้เมตตาบรรยายพระราชบัญญัติการศึกษาพระปริยัติธรรม ปีพุทธศักราช 2562 และ อนุบัญญัติ เวลา 13 นาฬิกาเป็นคณะทำงานสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง เวลา 14:30 น.ของวันที่ 17 มกราคมครับ พระเทพวชิระเมธีเลขานุการแม่กองธรรมสนามหลวง จะได้